สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาดู อะไรอะ เกซาเมอร์กิ นะคะ นี่ค่ะ เหมือนกับบ้านพักต่างอากาศบ้านเราอะค่ะ นี่ก็เช่าอาทิตย์หนึ่ง700ยูนะคะ แต่ยุงเยอะมาก ดอกไม้สวย นี่ค่ะ จะรีวิวให้ดูนะคะ ว่ามีกี่ห้อง ดูยุงกับตัวเบิ่มเลย นี่ก็ขนของเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็จะมี หนึ่งห้องนอน ก็จะเป็น หนึ่งห้องรับแขกนะคะ โอ้โห เดี๋ยวไปดูตรงนู้นก็จะเป็น แม่น้ำ แล้วก็ตรงนู้นก็จะมีสะพาน ไว้ให้เล่นน้ำนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูจุดพีคตรงนี้ค่ะ มันพีคมาก <laughs> นี่ค่ะ บันได ก็จะเป็น2ชั้นนะคะ นี่ก็จะเป็น บันไดขึ้นไปข้างบนนะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูนะคะว่า เป็นห้องนอน ชั้น2โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเราค่อยมาดูความชัน ตอนลงนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นมาชั้น2ก็จะเป็น เหมือนห้องใต้เพดานนะคะ แต่ดู บันไดมองลงไปข้างล่างค่ะ โอ้โห คือ ขึ้นบันไดต้องมีสติ ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ห้ามเมาด้วยนะคะ เมาเมื่อไหร่คือ พลาดค่ะ มันก็จะเป็นห้อง ใต้หลังคานะคะ มองลงไปก็จะเป็นแม่น้ำ ข้างล่างก็จะเป็นที่นั่งเล่นนะคะ แต่ยุงเยอะมาก ลงจากรถนี่ โดนลุมเลยค่ะ เหมือนเขาไม่เคยเจอคนมา100 กว่าปีมาแล้วอะไรประมาณนั้นค่ะ นะคะ คงไม่กล้าไปนั่งเล่นข้างนอกค่ะ กลัวยุงหามเข้าป่า แล้วมีแต่ตัวใหญ่ๆด้วยนะคะ บรรยากาศก็ถือว่าโอเคค่ะ เงียบๆ สบายๆ หน้าร้อน เดี๋ยวจะพาไปดูห้องตรงข้างล่างนะคะ ว่าเป็น ห้องอะไร สงสัยห้องหลบยุงค่ะ <laughs> เพราะว่ายุงมันเยอะมาก <laughs> ห้องนั่งเล่นนะคะ ตรงนั้น แต่เขาก็ทำสวยนะคะ เป็น ไม้เหมือนห้องซาวน่า นี่นะคะ ในราคา 700 ยูโร ก็ ประมาณ 25,000 26,000อะค่ะ ตอนนี้ ยูโรนึงก็อยู่ประมาณ 37 บาทต่อ1ยูลองคูณดูนะคะว่ามันเท่าไหร่ ชอบมากเลยค่ะบันไดนี่ โอ้โห คงต้องแบบ ขึ้นทีไรนี่ต้อง มีลุ้นทุกครั้งอะค่ะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะพามาชม ที่พักต่างอากาศหน้าร้อนที่ฟินแลนด์นะคะ ก็เพิ่งมาถึงเหนื่อยๆอาจจะ ดูเหนื่อยๆหน่อยนะคะ <laughs> ขนของขึ้นรถลงรถ ทั้งเข้าทั้งออกหลายรอบเลยค่ะ หมดแรงค่ะ เดี๋ยว วันต่อไปจะพาไปเล่นน้ำนะคะ อยู่นี่อาทิตย์หนึ่ง ช่วงนี้ก็จะได้ลงคลิปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า มีเวลา ได้พักผ่อน2 อาทิตย์นะคะ หยุดงาน2 อาทิตย์ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย